ดึงดำในใจมือเลย
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
มาอีกแล้วครับ
มาแล้วแมลงวันมาแล้ว
รู้เวลาครับ
โอ้ยผมมาจาก ซื้อไฮดรอลิกมาจอดรถยังไม่ถึง2 นาทีเลย ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยนะ
พึบเลย ผมแอบติด
โอ้
GPS กับตัวสแกน
แน่นอนจริงๆเลย
ผมติด GPS ไม่รู้ตัวป่ะ ผมฝังไมโครชิปไว้แล้ว
ถ่ายไฮดรอลิกครับ สกปรกไหมน้ำมัน มีเศษไหม
มีบ้าง
แต่ มันดำเลยเนาะ แสดงว่ากระเนิดรถเลย
แสดงว่าไม่เคยเติมไม่เคยถ่าย
แต่ติดมากับรถเลย2 4 6 8 9โอ้อันนี้ ถ้าดึงไม่ได้ติดเครื่องนี่ดึงยังไงก็ไม่ขึ้นหรอก
ขึ้นล้อรถใหญ่เนาะ
ยิงดึงยิงขนาดเดอบานมันจมไปหน้าเนาะ
เดี๋ยวขึ้นไปดูกรองหน่อย
แต่พี่ลองแกะออกไป
ยังไงขึ้น
ไม่แต่ไอ้อ้วนคนหนึ่งนั่นไม่มีปัญหาอยู่แล้วไอ้คนนี้
ของแท้ไหมนี่ เรา
ไม่รู้เหมือนกันขอเทศ
ที่เดินโน่นขึ้นมานี่ โอ้กล่องมันพังแล้ว กล่องมันพังแล้วทำไงกัน
มันดอกพลมเฮ้ยหนู พลมขึ้นเงินเสร็จเลย
หน้านะ
อันนู้
นี่เนาะ อันนี้เนาะ อาวุธเนี้ย ตีตรงนี้
ตี
อันนี้เมียนแต่ นี่มอยดอนนี่แต่
นะ
เนี่ย
อ๋อนู่น
ได้ไปอุดตัว
อันนู้นบ้านดอก
อันนี้ไม่ใช่ของแท้แล้วนี่ ไม่มียี่ห้อ
ตัวนี้โอ้
นี่ของศูนย์เลย
แท้เลยเนาะ เดี๋ยวจะตึกก่อน โอ้ใส่แต่ของแท้เลยนะ
มุดตื้มราบเฮ้ย
นี่นะ <laughs> มูติด
ไหนเรามันเป็นยังไงดูเถอะ
สวัสดีครับ นี่ครับ
ไหนดูข้างในหน่อยดิ
อยู่กับ
ชาติเจริญทรัพย์
เอาเสียบลงไป
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับโอ้นี่อยู่กับน้องส้มลาย กูตื้อได้ป่ะ
เปลี่ยนเอาลิงเลย
นี่ครับเปลี่ยนกรองไฮดรอลิก ถ่ายไฮดรอลิกครับ
ใส่นี่เรานี่ใส่ในร่องนี้ นั่นแหละ
มันขึ้นดำเลยเนาะเนี่ย
นั่นแหละ
เนี่ย ต้องล้างก่อน เนี่ยต้องเช็ดอันนี้ออก หรือ
นี่มันขุดอยู่ไหนพี่
อยู่โอยองครับ
ยังไม่เสร็จป่ะ
ยังครับรถพัง
เป็นไร
ใบพัดหัก
ไปพัดลมเตะแล้ว
ครับแตกหนึ่ง
เตะบ่อยแท้
อันนั้นมันแตกมันโดนไม้อันนี้แตกอยู่ๆมันเอาของเก่าไปใส่อ่ะ แล้วมันแตก ใบหนึ่ง
อันนี้ใส่ตัวไหน เนี่ย
อันนี้เป็นของตัวนี้มันอยู่ตูนนะ
อ๋อ ตูดนี้
มันเป็นลูกยางตรงนี้
นี่ครับเปลี่ยน กรองไฮดรอลิกครับ ของแท้ศูนย์เลยบ่
ของแท้เลยครับ
แท้ฮิตาชิเลยครับนี่ตัวนี้ไม่มีฮิตาชินะ
แพ้จาก
ต้องเอาน้ำมาทาหน่อยเรา
โอ้
น้ำมัน
ช่างเหลากับช่างชูครับหรือว่าอาจารย์ชูครับ
ไปยกมาเลยทางหนึ่ง
แพ้จาก
เจาะ
เทหมดอ๋อมันอยู่ในนี่นะ
อยู่ในถัง
อ๋อ นี่แหละบางคนเติมลืมมาออก ก็หล่นไปในนี่แหละหลายคันเป็นแบบนี้ แต่ไม่มีปัญหาหรอกมันมีกรองอยู่
แต่มันเข้าไปไม่ได้
มันไปไม่ได้เข้าไม่ได้ มีกรองปิดกัน ไฮดรอลิกก็จะดำนะครับนี่ ทั้งแดงทั้งดำเลยแหละ
มันไม่ได้ดำ มันไม่
มันไหม้อะเนาะ แสดงว่าไฮดรอลิกนี่ตั้งแต่
พี่มาเอาทิชชู่หน่อย
เป็นรถมาก็ยังไม่เคยถ่ายนะครับ
อยู่ในรถอ่ะ
เอาสักช่วง ตั้งแต่กำเนิดรถมาก็ยังไม่เคยถ่ายนะ นี่ก็จะเป็นครั้งแรก
รู้ได้ไง
ก็โอ้ ปอด เครื่องเสียงใครนี่
ให้เอาทิชชู่ อยู่ข้างหลังอ่ะมีไหม
ฮะ เครื่องเสียงใคร
ก็เครื่องเสียงฟอร์ดนั่นแหละนั่นนะ
อ๋อ ครับ
เครื่องเสียงฟอร์ดแหละ
โอ้
มีไหม
บะมี่
บ่มีบ่ เดี๋ยวไปเอาก่อน อะไรไปสกิดพี่
ไม่รู้เลยมันต้องมีอะไรดนใจสักอย่างให้มาน่ะ อาจารย์ชูหัวเราะงง อ๋ออันนี้กรองอะไร อ๋อทำไมเป็นอย่างเงี้ย
แพรอท
อ๋อ มันจะกรองแบบนี้เหรอ
เช็ดเลยเช็ดนั่นแหละ
ไม่ไม่รู้เลย
ใส่แค่นี้นะ
แค่นี้เลย
อนุบรอยขมเมา อันนั้นก็ไม่ใช่ของแท้แล้วเนาะ
ของ ปลอม ปลอม
ลองไหม
ปลอม นี่เสร็จ
เออนี่ ของแท้มันต้องเอาทำไมไม่เอานี่ออก
อี เออ
ใช่ไหม
ยางก็นี่ใช่ไหม
เกะออกไหมนั่น ฮะ
ถุงพลาสติก
เดี๋ยวดูมันเป็นรู
เป็นรูไหม
นี่รูเห็นไหมนี่
ใช่ไหม
เดี๋ยวเจาะดูก่อน มันตายจะหลาย
แต่กันอู้อู้
อุ้ย
ไอ้น้ำมันไม่ไปหาปั๊ม
ใช่ไหม
เอ๊ะรู้พี่ดูอันนี้
นี่ โอ้โหของแท้มันเป็นอย่างนี้ครับ
เป็นพลาสติกบ่ชู
พลาสติก
ครับ
ต้องเกะออกไหมวะ
ไม่เป็นรู
ฮะ บ่
เนี่ย
อ๋อ นี่ถ้าของเทียมจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ถ้ามัน
อันนี้มันรูมันใหญ่กว่า มันไหลสะดวกกว่าเลยเนาะ
อันนี้มันตันง่ายนะนี่
อันนี้รูยังใหญ่เนาะ
อันนี้ได้
เอาเดี๋ยว เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
<laughs> เหมือนเลย
เดี๋ยวจะได้ออกงานแล้วครับ ฝนหยุดตกก็จะได้ออกงานแล้ว
ไปไหน
ส้มลาย
ไปไหน
นี่ไงขุดสระหน้าบ้านนี่ โอ้โควิดระบาดแล้วเนาะ
อืม
คอมชวนชื่นตายแล้วไหม
ตายแล้ว
เออโอ้
เคยเหลือนี่มันถ้าโรคเยอะ มันจะเป็นนะ
มันแทรกซ้อนเนาะ
เขา
ลิงใหญ่กว่านิดหน่อย
วิจัยออกมาแล้วพี่ ต้องดูดบุหรี่
ใช่ไหม ฆ่าเลยใช่ไหม
มันจะมีภูมิต้านทานอะไรของมันได้
ให้ควันไปบังไว้บ่
โน
ต้องดูดบุหรี่
เอาช่างเหลาว่าไงครับ
ต้องทาจาระบีแล้วเรา
ให้มันติดหน่อย
งั้นไม่อยู่หรอก
ติดกับอะไร
จูจาระบีมาหน่อย
ติดกับอะไร
จาระบีใสอ่ะ
นี่โอลิง จาระบีเทรนอะ มีไหม
จับบัตตุเหีย
ไม่อยู่หรอกล้น ตกไหมแล้ว
เอาให้ตรงนั่นแหละได้แล้ว
มันหลุดไหม
ไม่ตกหรอก โอเค
ตกไหม โอลิงอะ
ได้แล้วได้แล้วใส่น็อตเลย
ต้องเหยียบ ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้กับช่างเราหรอก
เหลาการช่าง
ชวน
ฮะ
ถึงมือ
ใช่
ไปวัด
ฮิตาชินี่เอกลักษณ์มันเลยทำถังให้หลีกกลม รอยยี่ก็กลม
กลมไหมอันนี้กลมไหม
กลม
ไอ้103ก็กลม
ครับ
ไม่ต้องไปบอก
กลมหมดแหละ
ไอ้รถดูซันกลับบ้านยังหรือว่าทำงานต่อ
กลับบ้าน
มาตั้งดูควันอยู่เหรอไหม จอดทุก
มันมีนึกเฝ้า
การตึง
คนขับนั้นไม่มาเลยวะ
ไม่มาเลย
ไปเล่นจนน้ำน้ำเข้าตัวเอง
พูดถึงมันไม่ได้เป็นไรแล้ว
ไม่ถ้าวันนั้นอ่ะไปถึงแล้วดึงเลยอ่ะไม่ต้องไปเล่น ปิดผนังนั่นอ่ะ มันก็
หมุนไปหมุนมาเนาะ
หมุนจนน้ำจนทะลัก
ไม่มีประโยชน์เลยหมุน
ขนาดดินแข็งมันยังยุบเลย
นั่นแหละ
น้ำทรายมันกัน แต่เลิงคนเองนะ
โอ้
โดนลังลำ
งานยากแต่ให้แต่ระดับขั้นเทพมาเลยเนาะ นะครับ ในงานอย่างยาก
แต่ยูทูบเบอร์นะพอรถขึ้นได้นี่เดินหันหลังให้เลยเว้ย โอ้ไม่เลี้ยวเลกันเลย
ไม่
โอ้
โอ้ยมีงานด่วน
ตายตายตาย
ด่วน ถ่ายเสร็จ
รถขึ้นได้นี่หันตูดให้เลย
งานด่วนเลย
มีงานด่วนครับต้องรีบกลับเลย
เรียกก็ไม่อยู่อีก น้ำใจมันกินไม่ได้เนาะ ฮะ
โอ้มีเงินครับ
ยกไอ้เรายกนั่นดูสิ เนี่ยเปิดฝานี่ดูสิ ดึงอันนั้นออกมา นั่นแหละมันจะมีตัวดักอยู่นั่นแหละ
โอ้ตก
ดึงออกมาเลยนั่นแหละ
ปึ๊บ นี่อันนี้ก็เปลี่ยน
นี่ให้เป่าอันนี้ ไหนดูสิ โอ้เศษเห็นไหมนี่
เศษเยอะแยะเลย
เต็มเลย ไปเป่าไป อู้เยอะแยะเลยชู
เซฟอ่ะ
ไอ้นี่กระลอนอะ
อ๋อ
เนี่ย
เอาไว้นั่นงอมาเกาะ
มี หนึ่งสองสาม สามอัน เอาไม้ก็ได้เอาไม้มา ไม้ที่มีง่ามอ่ะ มีโอลิงไหมชู มีไหม ในน็อตเนี่ยนะ เรียบร้อยแล้วครับ ได้เศษอันนี้ไป3ตัว ไอเศษเวลาเราบิด ฝามาแล้วก็มีตัวล็อกฝาเนี่ย หล่นอยู่นี่แหละ3นี่แหละครับ บางคนก็เติมไม่ดูไม่แกะออกให้สะอาด มันก็หล่นไปอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวให้เราน้อยเป่ากรอนก่อนนะ เศษลูกยางเยอะมากเลยครับตัวนั้นไม่ได้เปลี่ยน เพราะตัวนั้นเป่าทำความสะอาดได้ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปครับว่า เติมไป9แกลลอนนี่ จะได้ขนาดไหนครับจะได้ไหมเต็มถังนี้ไหม โอเคครับ เดี๋ยวรอชมครับผมสวัสดีครับ